เนี่ยคู่นี้นะครับแจ็ค แฟนฉันแล้วก็น้องหญิงเนี่ยแหละแฟนสาวนอกวงการก็เปิดตัวคบหาดูใจกันมา สี่ เดือนเท่านั้นเองนะโดยคุณแจ็คเนี่ยก็ได้เผยกับทางทีมข่าวบอกว่าตอนนี้ได้เลิกรากับแฟนสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทั้งคู่ก็จบความสัมพันธ์ด้วยดียังคงเป็นพี่เป็นน้องกันส่วนสาเหตุเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยตรงกันพยายามปรับแก้ไขกันแล้วแต่ว่าไม่สามารถไปต่อได้ครับซึ่งต่อมาทั้งแจ็คเองแล้วก็หญิงเองครับก็ได้ลบรูปคู่ใน Instagram ออกหมดเลยและแจ็คก็ยังได้โพสต์อีกนะครับเป็นข้อความเศร้าๆผ่าน Instagram บอกว่าแค่นี้ก็เก่งแล้วแจ็คซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงที่เลิกรากันไปนะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ